มันเนี่ยซ้อนทิ้ง
แกงเขียวหวานเนื้อหมู
มันนี่ซ้อนทิ้ง
ประกอบด้วยพริกแกง เขียวหวาน แล้วก็น้ำกะทิ
เพิ่งซื้อสำเร็จรูปมา
แล้วก็มีรสดีมีเกลือ มีผงชูรส ผสมลงไป เครื่องแกงนั้น
ซื้อสำเร็จรูป
เครื่องแกงซื้อสำเร็จรูปมาแล้วก็พาไปนำมาผัดกับน้ำมัน ให้เข้ากันเพื่อให้เนื้อแกงมันหอม หลังจากนั้นเราก็ ปรุงรส ต่างๆให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากลมกล่อมกันแล้วเราจึงใส่ผัก ตามใจชอบ
มันซ้อนทิ้งมันพวกเนี้ยมันข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนมันหมูเนี่ยน้ำมันหมูเนี่ยซ้อนทิ้งไปเลยอย่าไว้ อันตรายชีวิต ทิ้ง อุดตันไขมัน
แกงเขียวหวานก็ ประเทศไทย แกงกันได้ทุกภาค โดยเฉพาะแกงและกินกับขนมจีนซึ่งเป็นขนมจีนที่ใช้แทนน้ำยาและน้ำพริก กินแล้วอร่อย หลังจากนั้นมาเขาเป็นที่นิยม แกงเขียวหวานเป็นแกง ทำแบบง่ายๆทุกครัวเรือนสามารถที่จะทำทานเองได้ ไม่ต้องไปซื้อหา แกงหนึ่งหม้อกินได้ทั้งครัวครอบครัว เดี๋ยวเราใส่พริกไอ้ชี้ฟ้าด้วยใช่ไหม
พริกสดหั่นซอยซอยซอย
พริกสดกับพริกอะไรอ่ะ
พริกสดนะสิพริกสดเนี่ย
พริกสดคือพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูพริก
พริกใหญ่พริกใหญ่พริกหยวกพริกใหญ่เนี่ย
หยวกพริกอะไร เหรอ
พริกหยวกต่างหากนี่ก็พริกสดเลยพริกสดแบบมันมีหลายชนิดไง มันมีแบบสีเขียวพริกหยวกมันคือ ออกเขียวอ่อนๆหน่อยๆนี่พริกสดแบบเม็ดเขียวๆอ่ะ
พริกสดสีเขียวว่างั้นแหละ
เม็ดสีเขียวๆ
แต่แถวทางภาคใต้เขาเรียกพริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้า ภาคกลางเรียกพริกเขียว
พ่อมึงเนี่ยฉันไปกลางมุ้งให้พ่อกับแม่นะ เดือดสักพักค่อยลงเดี๋ยวหัวกะทิใส่ เดี๋ยวเจียวหมูนะหมูนี่นะเดี๋ยว
หลังจากที่เรา ปรุงจนได้ที่แล้วนะครับหลังจากพอยกลงจากเตาเราก็จะใช้ หัวกะทิราดไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้น้ำแกงมีรสเข้มข้น
พ่อมึงเอา